ตลาดหุ้นทั่วโลกมันการ sell off เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะหุ้นกลุ่ม tech แต่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มไหนโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่เป็น high growth นะคะเอ็มคิดว่าสาเหตุหลักเนี่ยมาจากการที่เฟดเขาอาจจะไม่ได้มีการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมมีการคาดการณ์ว่าเขามองว่าตลาดแรงงานเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่ไม่ได้มีความจำเป็นต้องรีบลดดอกเบี้ยในรอบนี้ในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยยังคงปรับเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็อยู่ในระดับใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อไม่ได้ปรับตัวลงมาเลยนะคะมันก็เลยทำให้ตอนนี้มีคณะกรรมการเฟดที่ออกมา hawkish เพิ่มมากขึ้นว่าอาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยในรอบนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ฟองสบู่แตกอ่ะมันไม่ได้มาจาก capex spending ที่ลดลงนะตอน dot com เนี่ย capex spending ยังเพิ่มขึ้นอยู่เลยตอนที่หุ้นปรับตัวลงค่ะแต่ตอน dot com เนี่ยเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะคะเฟดขึ้นดอกเบี้ยจากเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดปรับ turn cycle อ่ะก็คือเปลี่ยนจากลดดอกเบี้ยเป็นขึ้นดอกเบี้ยอันเนี้ยอันตรายนะคะแต่ว่าณตอนนี้เรายังอยู่ในวัฏจักรที่เป็น easing cycle เพราะฉะนั้นสินทรัพย์เสี่ยงอ่ะก็จะยังให้ผลตอบแทนได้ดีอยู่
ค่ะ Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้ง ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
Follow the money.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกีตาร์สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
มาได้จังหวะมากๆนะคะ วันนี้ global sell off เจอแรงขายหนักทุกสินทรัพย์เลยนะคะ แต่ว่าเห็นตั้งต้นสัญญาณไม่ดีมาตั้งแต่ตลาดอเมริกาเมื่อคืนนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เอเชียวันนี้ก็เลยลงหนักเลยนะคะ คือถ้ามองทะลุ
ค่ะ
sell off ไปนะคะ พี่เอมองว่าต้นเหตุของการขายในวันนี้คืออะไร แล้วภาพที่เป็นความกลัวของตลาดเรื่องของ เอ ไอ Bubble เนี่ย มันใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดการลงของตลาดตอนนี้หรือเปล่า
อืม เอ็มคิดว่า sell off ทั่วโลกเนี่ยน้องกีตาร์จะเห็นว่าทองบิตคอยน์นะคะ bond yield ยังถูก sell off ในบางช่วงเลยแล้วก็ ตลาดหุ้นทั่วโลกมันการ sell off เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะหุ้นกลุ่ม tech แต่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มไหนโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่เป็น high growth นะคะ พี่เอ็มคิดว่าสาเหตุหลักเนี่ยมาจากการที่เฟดเขามีมุมมองหลายๆท่านคณะกรรมการออกมาพูดหลายๆท่านว่าจะอาจจะไม่ได้มีการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตลาดก็ price in ไปแล้วนะคะว่าจริงๆเดือนธันวาคมเนี่ยเวลาเฟดคณะกรรมการเฟดหรือว่าธนาคารกลางเนี่ยน้องกีตาร์สวยเวลาเขาจะลดดอกเบี้ยเขาจะพยายามทำตัวน่าเบื่อที่สุดก็คือพยายามครั้งนี้ลดครั้งต่อไปก็ลดครั้งต่อไปก็ลดเป็นอะไรที่ทำให้ตลาดสามารถคาดเดาได้ถูกไหมคะแต่ว่าครั้งนี้มันเหมือนกับว่าพอลด ลดมาแล้วสองครั้งปรากฏขอดูก่อนเหมือนกับคุณจะเหยียบคันเร่งจะเบรกจะคันเร่งจะจะเบรกเงี้ยค่ะก็เลยทำให้นักลงทุนซึ่งตอนแรกอ่ะเขามองว่ายังไงเดือนธันวาคมก็ลดดอกเบี้ยแน่ๆเป็นดันดิวนะคะ เจอโรม โพเวลบอกว่าไม่ใช่ ต้องขอดูตัวเลขก่อน ซึ่งตัวเลข non farm payroll อ่ะเราไม่ได้เห็นมาในเดือนที่แล้วเพราะว่ามี government shutdown และจะมีตัว non farm payroll ออกเดือนวันพฤหัสนี้นะคะ เราจะได้เห็น non farm ซึ่งประเด็นก็คือว่ามีการคาดการณ์ว่าเขามองว่าตลาดแรงงานเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่ ไม่ได้มีความจำเป็นต้องรีบลดดอกเบี้ยในรอบนี้ ในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยยังคงปรับเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็อยู่ในระดับใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อไม่ได้ปรับตัวลงมาเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ตอนนี้มีคณะกรรมการเฟดที่ออกมา hawkish เพิ่มมากขึ้นว่าอาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยในรอบนี้ ซึ่งตลาดกลัวมาก เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมองว่ายังไงก็ลด แล้วก็ปีหน้าอีก สองถึงสาม ครั้ง แล้วก็จะทำให้ดอกเบี้ยมันลงไปอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นว่าอ้าวธันวาไม่ลด แล้วเปิดมาการประชุมครั้งแรกของเดือนของปี สองพันยี่สิบหก จะลดไหมนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ตลาดกังวล มันก็เลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรไม่ได้อยู่แค่จำกัดแค่เทคเท่านั้น
ค่ะ
ทองคำก็ลงนะคะ ทุกอย่างลงหมด แล้วก็ดอลลาร์ปรับตัวขึ้น เอ็มก็เลยคิดว่ามันน่าจะมาจากเหตุผลอันนี้ซะมากกว่า แต่แน่นอนมันก็จะมีเรื่องงบ NVIDIA ที่กำลังจะประกาศวันพฤหัสนี้เช่นเดียวกัน คนก็เลือกที่จะ
ค่ะ
take profit ออกมาก่อนใช่ไหมคะ แทนที่จะแบบ ไปลุ้นเราก็ไม่รู้ว่าความคาดหวังมันค่อนข้างเยอะนะคราวนี้เจนเซ่นหวงบอกว่างบจะออกมาดีจะดีจริงหรือเปล่า คนก็ take profit ออกมาก่อนนะคะ แต่ว่าเราก็ยังคาดการณ์ว่างบของ NVIDIA ในรอบนี้ก็น่าจะยังดีอยู่ เพราะว่าดูจาก Magnificent Seven Hyperscaler บริษัทเทคทั้งหลายที่เขาประกาศงบออกมา ก็ยังมี capex spending ที่ยังเพิ่มอยู่ เพราะฉะนั้น capex spending รายจ่ายของการลงทุนของบริษัท Mag เซเว่น ก็คือรายได้ของ NVIDIA ก็น่าจะยังดีอยู่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ เอ่อ ฝั่งที่มองด้วยความกังวลใจนะคะ ก็บอกว่าตลาดเนี่ยเริ่มที่จะตอบสนองกับข่าวร้ายมากขึ้น แล้วคืออาจจะตอบสนองกับข่าวดีลดลงนะคะ
อืม
อาการแบบนี้มันดูเปราะบาง
ค่ะ
มันดูสั่นไหวนะคะ ก็เลยทำให้ เอ่อ เป็นตัวย้ำนะคะ สำหรับคนที่มองว่ามันเป็นภาวะฟองสบู่นะคะ เริ่มมีความไม่มั่นคงของอารมณ์ของตลาดมากขึ้นนะคะ พี่เอมองยังไงคะ
จริงๆเราไม่แปลกน้องกีตาร์เพราะว่าถ้าเราดู valuation ของหุ้น สิบ ตัวแรกเนี่ยของ เอส แอนด์ พี เนี่ยมันขึ้นไปใกล้ประมาณ สามสิบ เท่า ซึ่งที่ผ่านมาหุ้น สิบ ตัวแรกเนี่ย average สิบ ปีมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เท่า แต่ตอนนี้อยู่ใกล้ๆ สามสิบ นะคะ แต่ว่า
ค่ะ
valuation ที่ปรับเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่มี ChatGPT ปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะ มันก็มาจากกำไรที่ support บริษัทเทคเหล่านี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราลองไปพอดกราฟอ่ะน้องกีตาร์ระหว่างตอนที่เป็นช่วง dot com ค่ะ ว่ากำไรกับ พี อี จะเห็นว่าโหตอน dot com เนี่ย พี อี ปรับเพิ่มขึ้นแต่ว่ากำไรเนี่ยอยู่นิ่งๆเป็น flat เลยนะคะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม
ค่ะ
พี อี ที่เพิ่ม แต่ว่าณคราวนี้เนี่ยการปรับตัวขึ้นของราคาหุ้นมาจาก พี อี เกินครึ่งนะคะ แล้วก็ที่เหลือเป็นความคาดหวังของนักลงทุน แต่ว่าถ้าเราไปดูถ้าเราไปดูตลาดหุ้นนะคะ เราไปดู พี อี เนี่ยจะเห็นว่ามันปรับตัวขึ้นพร้อมกับกำไร เพราะฉะนั้นไม่แปลกว่าพอกำไรมันกำไรมันมาจริง แต่ว่า valuation มันอยู่ในระดับสูง
ค่ะ
แล้วก็ความ concentrate ของตลาดหุ้นมันไปกระจุกตัวแต่ในหุ้นเทค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีข่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะ โดยเฉพาะเอ็มคิดว่าประเด็นสำคัญคือการที่เฟดไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ย มันจะทำให้เกิด correction ในกลุ่มนี้ขึ้นได้บ้างนะคะ แต่ว่าเอ็มคิดว่าตราบใดที่กำไรของบริษัทเหล่านี้มันยังคงเติบโต ตราบใดที่ยังมี capex spending เพิ่มขึ้นนะคะในการลงทุนของเรื่อง เอ ไอ เอ็มก็คิดว่าการที่ตลาด correct ลงมาในลักษณะแบบนี้จะเป็นโอกาสให้เราเข้าไปซื้อมากกว่าค่ะ
ค่ะ ดังนั้นคือถ้า เอ่อ มองในแง่ของโมเมนตัมของ ของตลาดเนี่ย อ่า พี่มันก็มองมันจะยังมีโอกาสไปได้ต่อ ขึ้นไปได้ต่อในอนาคตใช่ไหมคะ เพราะที่ผ่านมาก็ขึ้นมามากพอสมควรนะคะ New High
อืม
อ่า หลายต่อหลายครั้งแล้วในปีนี้อะค่ะ
ใช่ คือเอ็มคิดว่าไม่มีใครรู้หรอกกีตาร์ เพราะว่าโฮเวิร์ดมาเขาก็สอนเราบอกว่า don't predict just be prepared ใช่ไหม อย่า อย่าคาดเดาตลาดใช่ไหม วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ไม่เคยคาดเดาตลาดเลยว่าตลาดจะไปถึงตรงไหน แต่ว่าถ้าเอ็มไปมองย้อนดูในอดีตนะคะ ทุกวัฏจักรที่เป็นการลดดอกเบี้ยของเฟดไม่มีครั้งไหนที่ตลาดหุ้นไม่กับตลาดบอนด์ให้ผลตอบแทนไม่ดีเลย นั่นก็แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดยังคงลดดอกเบี้ยอยู่นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดลดดอกเบี้ยแล้วไม่มีเศรษฐกิจถดถอยตามมา ตลาดหุ้นจะสามารถให้ผลตอบแทนได้ดีอยู่ได้ใน สิบสอง เดือนข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ย ตลาดหุ้นจะให้ผลตอบแทนได้ดีถ้าไม่มีวิกฤต แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามีวิกฤตนะมี recession เนี่ยแน่นอนตลาดหุ้นไปก่อนตลาดบอนด์จะให้ผลตอบแทนที่ดี แต่ณตอนนี้เราไม่ได้เห็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะมี recession ได้เลย เพราะว่า จีดี
ค่ะ
พี ในไตรมาสล่าสุดก็อยู่ใกล้ๆ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ สามจุดแปด คือมันมาจากเรื่อง เอ ไอ มาจากเรื่องการลงทุนในเรื่องของภาคเอกชนนะคะ ก็เลยยังทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยยังสามารถเติบโตได้ดีอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มองว่าจะเกิด recession นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณกีตาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ฟองสบู่แตกอ่ะ มันไม่ได้มาจาก capex spending ที่ลดลงนะ ตอน dot com เนี่ย capex spending ยังเพิ่มขึ้นอยู่เลย ตอนที่หุ้นปรับตัวลงค่ะ แต่ตอน dot com เนี่ยเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะคะ เฟดขึ้นดอกเบี้ยจากเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดปรับ turn cycle อ่ะก็คือเปลี่ยนจากลดดอกเบี้ยเป็นขึ้นดอกเบี้ย อันเนี้ยอันตรายนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เรายังอยู่ในวัฏจักรที่เป็น easing cycle เพราะฉะนั้นสินทรัพย์เสี่ยงอ่ะก็จะยังให้ผลตอบแทนได้ดีอยู่
ค่ะ
แต่แน่นอนเราไม่รู้หรอกว่า ปีหน้า เอส แอนด์ พี จะไป เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย อะไรเท่าไหร่ แต่ที่เรารู้อ่ะ
ค่ะ
เอ็ม เอ็มรู้ว่านะตอนนี้ fundamental มันยัง sound แล้ว easing cycle แล้วบวกปีหน้าที่มาตรการการคลังของรัฐบาลต่างๆอ่ะคุณกีตาร์เขาจะยังลงทุนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่นยังคงเข้ามาอยู่ fiscal spending เป็นเรื่องของ fiscal policy เป็น easing อะค่ะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเงินจะยังอัดฉีดเข้ามาในระบบบวกกับเฟดหยุดทำ
อืม
คิว ที นะคะ แล้วสุดท้ายก็ต้องกลับมาทำ คิว อี นะคะ เพราะฉะนั้นเงินในระบบยังคงมีอยู่ กำไรยังคงมีอยู่ เพราะฉะนั้นเอ็มเลยคิดว่าณตอนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการลงทุนค่ะ
อีกเคสหนึ่งที่อยากชวนพี่เอ็มคุยนะคะ ก็คือ Michael Burry นะคะ คือออกมา พูดถึงเรื่องของ status ของการลงทุนของเขานะคะ การ short หุ้น Palantir short หุ้น Nvidia นะคะ แล้วก็ยังไป mention ถึงเรื่องของฟองสบู่ เอ ไอ อีกนะคะ ตลาดก็สั่นไหว เพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าตำนาน Big Short ช่วงวิกฤตปี สองพันแปด นะคะ การเตือนของ Michael Burry ดูแล้วน่ากลัวหรือเปล่า ดูมีความเป็นไปได้ไหมในสิ่งที่เขาเตือนหรือเขามองเรื่องของความเสี่ยงฟองสบู่ค่ะพี่เอก
คือ Michael Burry เนี่ยเขา พูดใน X ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้เขามีมุมมองว่าบริษัท tech ต่างๆเนี่ยอาจจะบริษัท tech ที่เป็น Hyperscaler แหละ แล้วก็บริษัทพวกเจ็ดนางฟ้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะแต่งงบให้ earning มันเพิ่มขึ้นให้ earning มันดูสูงกว่าความเป็นจริง แต่งงบยังไง
ค่ะ
แต่งงบด้วยการทำให้ depreciation expense เนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายค่าเสื่อมเนี่ยมันน้อยลงนะคะ น้อยลงทำยังไง น้อยลงก็คือยืดค่าเสื่อมออกไปหลายๆปี เขาบอกว่าปกติแล้วอ่ะ
ค่ะ
data center หรือว่าพวก จี พี ยู อ่ะ ค่าเสื่อมมันควรที่จะอยู่ประมาณแค่สองปี เพราะเทคโนโลยีมันหมุนไปเร็วใช่ไหมคะ แต่ว่าบริษัท tech เหล่านี้ใช้พวกใช้ค่าเสื่อม depreciation expense เนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ปีนะคะเขาเลยมองว่าเอ้ยมันเป็นการจงใจหรือเปล่าที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายมันดูน้อยๆ เพื่อที่จะทำให้กำไรเนี่ยมันดูเยอะเกินจริง ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจริงๆพวก Meta เนี่ยนะ earning มันจะ inflate หรือว่าแบบเกินจริงประมาณ ยี่สิบ เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาพูด แต่ทีเนี้ยอีกมุมนึงเนี่ยคือพอเขาพูดเนี่ยคนก็กังวลแล้วแหละว่าเอ้ยหรือว่าจะมีเรื่องแต่งงบเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าพอไปดูอีกด้านหนึ่งของนักวิเคราะห์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของบริษัท tech เนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆแล้ว Data Center เนี่ยมีอายุยาวนานกว่า สองถึงสาม ปี เพราะฉะนั้นการที่บริษัท tech เขาใช้ตัว depreciation expense ประมาณ ห้าถึงหก ปีเนี่ยเป็นสิ่งที่ make sense แล้ว แล้วก็ จี พี ยู เนี่ยมันไม่สามารถ replace ได้ มันแบบไม่จำเป็นต้อง replace ภายใน สองถึงสาม ปี เพราะฉะนั้น ห้า ปีก็อาจจะ make sense แล้วนะเพราะฉะนั้นคำกล่าวของ Michael Burry ที่บอกว่าบริษัท tech เหล่านี้แต่งงบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหนึ่งในความเห็นหลาย ๆ อันที่เข้ามา แล้วก็สร้างความกังวลให้กับนักลงทุน แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ที่เป็นนักวิเคราะห์บริษัท tech ในอเมริกาเขามองว่า
ค่ะ
อันนี้มันยังไม่ใช่ประเด็นที่ที่อาจจะจะต้องทำให้บริษัท tech ต้องเปลี่ยน accounting method หรือว่ายังไม่ใช่สิ่งที่ทำให้หุ้นควรที่จะต้องปรับตัวลงจากสิ่งนี้ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคือ เอ่อ status การไปขายหุ้นของเขา หรือกระทั่ง เอ่อ action ล่าสุดเรื่องของการ move หรือว่าการขยับเรื่องของกองทุนเนี่ย น่าจะมีนัยยะหรือเป็น signal อะไรหรือเปล่าคะพี่เอ
อันนี้พี่เอ็มไม่ไม่ได้ทราบในรายละเอียด เพราะว่าเราก็ไม่สามารถไปพูดแทนเขาได้เนาะว่าเหตุผลที่เขาปิดกองทุนไปอาจจะอยากที่จะเปลี่ยน structure ไปเป็น family office หรือว่า
ค่ะ
มีความมุมมองที่ bearish เกี่ยวกับหุ้น tech มาโดยตลอดจน short แล้วทำให้อาจจะมันใช่ไหมคะต้องไปกิน margin หรือว่าอาจจะมีโอกาสขาดทุนเกิดขึ้น อันนี้เราไม่ทราบนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นเอ็มคิดว่าเราควรที่วิธีที่เราดูน้องกีตาร์สมมติว่าณตอนนี้เนี่ยเอ็มเข้าใจว่าคนเขาก็มีความกังวลเกี่ยวกับหุ้น tech ใช่ป่ะเราก็เลยพยายามไปดูว่าเฮ้ยคนที่เรามองว่าเก่งอ่ะเขาทำอะไรกันอยู่
ค่ะ
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือแบบ Michael Burry เนี่ยที่เขาเคยถูกตอนปี สองพันแปด แต่ว่าเราก็ต้องดู
ค่ะ
record ของเขาตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงผ่านมาแล้วปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมคะเขาก็ยังไม่ได้มีตัวไหนที่โอ้โหถูกแบบปังๆ
ค่ะ
เหมือนตอนปี สองพันแปด นะคะ เพราะฉะนั้นในฐานะนักลงทุนอ่ะเอ็มว่าเราต้องระวังเรื่อง
ค่ะ
halo effect ในแง่ที่ว่าบางทีว่าเราเห็นว่าคนนี้เขาเคยเก่งเรื่องอะไรเรื่องนึง อันนี้ชาลีมังเกอร์พูดนะ มังเกอร์พูดว่าเราเคยเห็นว่าคนนี้เคยเก่งเรื่องอะไรเรื่องนึง
ค่ะ
แล้วพอเขาไปพูดถึงเรื่องอีกเรื่องนึงที่มัน totally unrelated อ่ะไม่ได้เกี่ยวกับความเชี่ยวชาญอะไรของเขาเลย เราก็ไปเชื่อ สมมุติมีผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับ เรื่องอสังหาเรื่องบ้านในอเมริกานะคะเราเคยทำนายถูกตอนปี สองพันแปด แล้วเราก็ไปเฝ้าตามว่าเอ้ยแล้วเขาจะทำนายถูก เรื่องหุ้นเทคอีกทีเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นความเชี่ยวชาญคนละด้านเลยแต่ว่าเราก็ยังติดกับตัวบุคคลว่าเอ้ยคนนี้เขาเคยเก่งเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเขาเคยเขาต้องเก่งเรื่องอื่นนะคะอันนี้ก็ฝากให้นักลงทุน
ค่ะ ค่ะ
ใช้พิจารณาวิจารณญาณเวลาเราไป follow ใครเนาะเรา follow เขาด้วยหลักการเราไม่
ค่ะ
follow ด้วยด้วยตัวบุคคลดีกว่าค่ะ
Follow the money.